สวัสดีครับกิตติครับ เมนูแนะนำบายกิตติครับ วันนี้มาแนะนำ อ่าก๋วยเตี๋ยวนะชื่อร้านว่าก๋วยเตี๋ยวในสวน หอมยั่วยวนกลิ่นกาแฟ เดี๋ยวเราไป นี่ตรงนี้ปากท่อเปล่าไม่รู้นะคือขับรถผ่านมาจะไปตลาดน้ำอัมพวาอ่าตลาดน้ำ อ่าดำเนินสะดวกจะมาเจอร้านก๋วยเตี๋ยว วันนี้เปิดนะวันนี้เปิด ยังยังไม่มีข้อมูลเลยเอาเป็นว่าผ่านดูในร้านก็น่านั่งอยู่ในสวน สวนมะพร้าวอ่ะดูดู สวนมะพร้าวน่านั่งมากเลย โอ้โหคนถือว่าใช้ได้นะ เพราะว่าคนอยู่ในร้านนี่หลายคน เดี๋ยวเราไป สอบถามแม่ค้าดู นี่บรรยากาศหน้าร้านนะเดี๋ยวเราไปดูกันในร้านดีกว่า โอ้โหร้านก็น่านั่งเลย เดี๋ยวต้องดู สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่เจ้าของร้าน
ค่ะ
ชื่อร้าน
ก๋วยเตี๋ยวในสวนค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวในสวนครับโอ
ค่ะหอมยั่วยวนกลิ่นกาแฟค่ะ
้ หอมยั่วยวนกลิ่นกาแฟหมายถึงอะไรอ่ะ
หมายถึงว่า อยากให้รู้ว่าร้านเราอะขายกาแฟด้วยก็เหมือนกับว่ามีก๋วยเตี๋ยวมีกาแฟก็เลยเป็นหอมยั่วยวนกลิ่นกาแฟ
อ๋อก็มาที่ร้านก็มีกาแฟด้วยโอ้โหนี่หลากหลายเลยนะ
ค่ะ
ขายกาแฟ
ค่ะ
นะทุกชนิดเลย
ค่ะ
มุมนี้เหรอกาแฟ
ใช่ค่ะ
กาแฟนี้ จะคั้นเองเหรอว่า
ใช่ค่ะเป็นกาแฟ
คั่วเอง
ไม่ได้คั่วเองค่ะ
อืม
แต่ว่าชงเอง
ยกตัวอย่างมีอะไรมั้งกาแฟ
กาแฟก็ เอ่อก็คาปูชิโน่ลาเต้เอสเปรสโซ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคมาร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ได้กินก๋วยเตี๋ยวแล้วได้กินกาแฟด้วยชื่อก๋วยเตี๋ยว
ค่ะ ค่ะ ในสวนค่ะ
นะฮะ
หอมยั่วยวนกลิ่นกาแฟค่ะ
เวลาลูกค้ามามาสั่งก๋วยเตี๋ยวนะ ชอบสั่งอะไรมากที่สุด
อ่าส่วนมากก็จะเป็นเนื้อค่ะ
เป็นเนื้อ
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
ค่ะ
โอเคนะฮะเดี๋ยวอาจจะลองชิมดูนะไปเจอที่โต๊ะเลยดีกว่าเส้นเล็ก
ค่ะ เล็กหมูสองที่นะคะ
สองที่
ได้ค่ะ
ครับผม สองที่ มากินบ่อยไหมครับเนี่ย มากินบ่อยไหม กินบ่อย
บ่อย
แต่บ้านอยู่แถวนี้เหรอ
อยู่รถติดแยก
ที่แยกอร่อยไหม
อร่อย
แล้ว
แต่คนกินเส้นเยอะเส้นบาง
จริงเหรอ มากินบ่อยแสดงว่าอร่อยแน่นอน
อ๋อมาบ่อยค่ะลูกค้าประจำ
อ๋อลูกค้าประจำ
โทษค่ะ ลูกค้าประจำ
เปิดมานานยังเนี่ยเปิดมานานยัง
ที่นี่ เปิดได้สองเดือนแล้วค่ะ
สองเดือนแล้ว
สิ้นเดือนนี้ครบสองเดือนมีนั่งอะไรอย่างเงี้ย
แล้ว เปิดเปิดเปิดมาสองเดือนแล้ว
ใช่ค่ะ
เมื่อก่อนไม่ได้เปิดใช่ไหมหรือว่าหยุด
เออเมื่อก่อนเคยเคยเปิดในบ้านค่ะ
หยุด อ๋อเคยเปิดในบ้านแล้วหยุดหยุดช่วงโควิด
ใช่แล้วก็หยุดไปค่ะ แล้วก็กลับมาเปิดใหม่
อืม เปิดทุกวันไหม
เปิดทุกวันค่ะตอนนี้
เวลาถ้าลูกค้ามา
อ่าเก้าโมงครึ่ง ปิดสี่โมงครึ่งค่ะ
เก้าโมงครึ่ง
ใช่ค่ะ
ช่วงเช้า
ใช่ค่ะ
สี่โมงตอนเย็น
ใช่ค่ะ
โอเคชื่อร้าน
ก๋วยเตี๋ยวในสวนค่ะหอมยั่วยวนกลิ่นกาแฟ
ก๋วยเตี๋ยว หมายถึงว่ากาแฟมาผสมเหรอ
ใช่ค่ะก็เลยอยากให้รู้ว่ามันเป็นคอนเซปต์ว่าที่ร้านมีกาแฟด้วยก็เลยเหมือนหอมกลิ่นกาแฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อโอ้โหตามตามนี้เลยนะสรุปไอ้นี่คือเลย
ค่ะตามนี้เลยขายก๋วยเตี๋ยวด้วย
หอมยั่วยวนกลิ่นกาแฟเดี๋ยว
ใช่ ถ้าบอกว่าร้านก๋วยเตี๋ยวในสวนมันก็จะเหมือนมีก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียว
อืม
ก็เลยอยากให้รู้ว่ามีกาแฟด้วย
ตรงนี้ถ้าลูกค้าอยากมาชื่อชื่ออะไรตรงนี้
ตรงนี้เหรอคะเรียกว่าอ่า ตำบลอ่าปลายภูพาน โซนเนี้ยเขาจะเรียกหัวโซนหัวสวนนะคะ
หัวสวน
ใช่อำเภออัมพวาค่ะ
อำเภออัมพวาจังหวัด
ใช่ สมุทรสงครามค่ะ
ตกลงเมื่อกี้เราบอกว่าปากท่อ
อ่าไม่ค่ะจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ
นี่ อืมหลงมาหลงมาอยากจะชิมนะก๋วยเตี๋ยวในสวนโอเคเดี๋ยวเจอที่โต๊ะอีกทีหนึ่งโอเค
ค่ะค่ะ ค่ะ นะคะ
มาแล้วอันนี้คือ
เส้นเล็กหมูค่ะ
เส้นเล็กหมูเมื่อกี้สั่งไปสองนะ
ค่ะอันนี้ก็เล็กหมูค่ะ
อืมเล็กหมู ถ้วยใหญ่เลย นะถ้วยน่ากินนะ อืม
ชิมก่อนปรุงนะคะ
ชิมก่อนปรุงอันนี้เครื่องปรุง
ค่ะ
เครื่องปวง <laughs> ก็บอกว่าชิมก่อนปรุงอ่ะลองดูดิเป็นไงรสชาติจะเป็นไง อันนี้ใช้ ผักเนี่ยไม่ใช้ ถั่วงอกถั่วงอกใช่ไหมใช้ถั่วงอกนิดนึงติดมานิดนึงแล้วก็เป็นผักแบบนี้ ไม่ใช้ถั่วงอก ชิมก่อนปรุง อืม อร่อยไม่ต้องปรุงก็อร่อยแล้ว บางคนชอบเผ็ด อันนี้เป็นคนชอบส่วนตัว อร่อยอร่อย โอเคครับวันนี้กิติเมนูแนะนำมาแนะนำร้านก๋วยเตี๋ยวในสวนนะตรงนี้อีกทีหนึ่งอยู่ที่ไหน
อ่าอยู่ที่อำเภออัมพวาค่ะจังหวัดสมุทรสงคราม
อัมพวา ถ้าลูกค้ามาจับจุดยังไงดีเอา
ก็ปักหมุดมาได้เลยค่ะร้านก๋วยเตี๋ยวในสวนหอมยั่วยวนกลิ่นกาแฟ
ถ้ามาทางปากท่อก็ประมาณกี่กิโลตรงนี้
ปากท่อประมาณสิบสี่กิโลได้
ไปออกอะไรตรงนี้
ก็จะออกตลาดแม่กลอง
ตลาดแม่กลองได้ตลาดน้ำอัมพวาตลาดน้ำดำเนินสะดวกก็ได้
ค่ะ ค่ะไปออกอ่า วัดที่ดังๆก็ได้นะคะวัดจุฬา
อืม
ที่ดังๆอยู่ตอนนี้
ตรงนี้คือตำบล
ตำบลปลายโพงพาง
อำเภอ
อัมพวาค่ะ
อัมพวาจังหวัด
สมุทรสงครามค่ะ
วันนี้มาถึงที่แล้วครับเมนูแนะนำบายกิตติครับวันนี้มาแนะนำร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ในอยู่ในสวนจริงๆครับบรรยากาศโอ้โหน่านั่งเลยอิ่มแล้วนะฮะวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากครับที่ให้ข้อมูลครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ